สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสื่อการเรียนการสอนให้กับท่านผู้ชมที่สนใจสื่อนี้นะครับ สามารถนำไปใช้หรือนำไปพัฒนาให้เข้ากับเนื้อหาวิชาการเรียนการสอนของตนเองได้เลยนะครับ สื่อนี้มีชื่อว่า เฟรนช์ฟรายปริศนานั่นเองครับ แนวคิดในการสร้างสื่อ สื่อการสอนนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหามากขึ้น ทำให้นักเรียนไม่รู้สึกเบื่อหน่ายและเพลิดเพลิน ก่อนที่จะไปรับชมสื่อ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมนายธวัชชัยบุญประคม นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู คณะศึกษาศาสตร์ สาขาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง นี่คือตัวสื่อที่ผมได้พูดมาข้างต้น หน้าตาก็จะประมาณนี้ โดยในตัวเฟรนช์ฟรายจะมีคำถาม และมี choice ให้เลือกอยู่สาม choice วิธีการใช้แบ่งนักเรียนออกเป็นทีม ทีมละ ห้าถึงหก คนนะครับ ให้นักเรียนส่งตัวแทนออกมาหยิบเฟรนช์ฟรายหนึ่งชิ้น และก็ตอบคำถามให้ถูกต้อง โดยเพื่อนๆในทีมนะครับ สามารถช่วยกันตอบได้นะครับ ตอบถูกได้หนึ่งแต้ม และทีมใดนะครับที่ได้แต้มเยอะสุดนะครับ ก็เป็นผู้ชนะไป วัตถุประสงค์ในการสร้างสื่อ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอน สอง สร้างบรรยากาศที่ดีในการเรียนการสอนให้นักเรียน สาม เพื่อให้นักเรียนเข้าใจในเนื้อหาการเรียนมากกว่าการท่องจำในบทเรียน สื่อนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นคำถามนะครับ อาจจะใช้ในการแบ่งหัวข้อ แบ่งกลุ่ม หรืออื่นๆตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ